สวัสดีครับแล้วพบกับผม yamatos gamecaster นะครับ และวันนี้มาถึงที่ patch 48 แล้วนะครับกับเกม Paladins นะ และตัวละครใหม่ก็ได้มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวละครสาย support มาสักทีสาย support มาตัวใหม่สักทีนะแต่ที่เป็น damage damage แล้วก็ damage โอ๊ยจะมากันเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Seris นี่ เธอคือผู้คุมวิญญาณ ผู้คุมวิญญาณนั่นเองนะครับ หรือเปล่าไม่รู้แต่ถือไอ้ถือเนี่ยมันมีวิญญาณอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เราสามารถควบคุมวิญญาณด้วยการปล่อยวิญญาณออกไปนะฮะถ้าเราคลิกซ้ายนะฮะจะปล่อยออกไปเป็น projectile จนถึงสุดทางเลย มีทั้งหมด 12 ลูก และก็ reload ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดู damage ที่ทำได้ดีกว่านะฮะว่ามีอะไรยังไงนะ damage ที่ทำได้ใน skill แรกนะครับคลิกซ้าย ครั้งละ 210 และเพิ่มให้ศัตรูติด Orb 1 อัน สูงสุดที่ 4 นะฮะ 3 4 สูงสุดที่ 4 นะครับ โดย Orb นี้จะใช้งานคู่กับ skill ตัว Q เมื่อศัตรูติด Orb จะติดทำให้เรากด skill ตัว Q ได้ กดใช้ปุ๊บ จะโดน 100 ต่อ 1 Orb หมายความว่าถ้ามี 4 Orb ก็จะเป็น 400 damage นะครับ ค่อนข้างแรงนะ 400 ถือว่าแรงนะ แล้ว skill ไม่ได้ delay ช้านะ 9 วินะครับ โดยที่ skill คลิกซ้ายเรามองข้ามไปแล้วกัน มองดูที่ skill ตัว Q นะ โดย skill ตัว Q จะมีตัว support ให้ 2 อันครับ คือ Rigoni นะฮะกับ Soul Collector นะฮะ Agony ไม่ใช่ Rigoni ขออภัย Agony นี่จะ เมื่อไรก็ตามที่เราทำให้ศัตรูติด Soul Charge ถึง 4 นะครับ แล้วเรากด skill Q อาจจะทำให้ศัตรูติด stun เป็นยังไง เรามาดูกัน ติดไว้ถึง 4 ปุ๊บ กดใช้ skill Q จะติด stun 1 วิ แค่นี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ถึง 4 ก็จะไม่ติด stun นะครับ ถ้าเราโดยเฉพาะถ้าเราไม่ใช้ตัว Agony นี้ด้วย ก็จะไม่ติด stun ด้วยเลยนะฮะ ต่อไปไปดูของ Soul Collector นะ Soul Collector นะครับ จะทำให้เรามีเลือดเพิ่มขึ้น 2% จาก Max HP นะฮะ โดยสูงสุด 8 ครั้ง 8 โซด้วยกัน เป็นยังไงมาดู เมื่อเราใช้ปุ๊บโซ 1 อัน กดใช้ skill ตัว Q เลือดเพิ่มขึ้น โดยเรามาเก็บไว้แล้ว 1 นะครับ เพิ่มขึ้นเกือบ 50 นิดๆกันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ 2% ยิ่งเราเลือดเยอะก็ยิ่งเยอะนะฮะ ทีนี้สูงสุดอยู่ที่ 8 ใช้เสร็จปุ๊บสูงสุดที่ 3,066 จะไม่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้แล้ว นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะไม่เพิ่มขึ้นแล้ว นี่นะใช้ปุ๊บก็ไม่เพิ่มขึ้นแล้ว สูงสุดเท่าไหร่ได้แค่นั้น ได้แค่ 8 โซเท่านั้นนะครับ ได้แค่นั้น จะถูก reset ก็ต่อเมื่อเราตายนะฮะ เราตายปุ๊บเลือดจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ไปเก็บ soul ใหม่ 8 ก้อน แค่นี้ ต่อไป skill คลิกขวานะฮะ คือ skill heal นั่นเอง heal อยู่ 1,000 นะครับผม ค่อนข้างดีและค่อนข้างเร็วนะ skill delay ไม่ค่อยนานด้วยแค่ 5 วินะฮะ โดยที่ skill คลิกขวาก็จะมีตัวการ์ดช่วยอยู่ Legendary Card อยู่นะฮะ เป็นตัวนี้ Mortal List นะฮะ จะเพิ่มแรงให้เรา 300% นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะให้อีก 1 วินะครับ ก็คือวิละ 200 ปกติแล้วประมาณนี้เราจะไม่ถึงนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยน ปกติแล้วประมาณนี้เราจะไม่ถึง ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะแค่นี้ ได้แค่นี้นะฮะ ใกล้ที่สุดแล้ว ไกลที่สุดแล้วสำหรับ skill ปกตินะครับ แต่ถ้าเราใช้ อันนี้เพิ่ม จะทำให้เราสามารถใช้ได้ไกล มากขึ้นอีก 300% โอ้ยนี่มันไกลมาก สุดยอดไปเลยลูกพี่ ต่อไปเรามาดู skill ตัว Q ตัว S บ้างนะครับผม skill ตัวนี้ถ้าเราใช้ปุ๊บเราจะอยู่อีกโลกหนึ่งนะฮะ และทำให้เราไม่โดน skill damage ใดทั้งสิ้น ระยะเวลา ก็คือ 5 วิด้วยกัน ค่อนข้างนานมากเลยนะฮะ แล้วก็ ระยะเวลาของ skill cooldown นั้นอยู่ที่ 12 วินะฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ ต่อไปสุดท้ายครับ skill ตัว E นะฮะ คือหรือว่า Ultimate นั่นเอง skill ตัวนี้เป็น skill Area Damage นะฮะ skill นี้จะ ใช้ไปแล้วแต่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆระยะรัศมีของ Area Damage นั้นๆจะถูกรวบเข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับ อย่างที่เราจะเห็นในณตอน ดึงเข้าไปอยู่อย่างนั้นแล้วก็ลุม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 
Kill.
โอ้โห
Triple kill. Killing spree. Quadra kill. Pentakill. Rampage.
มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ทีมเราได้แรมเลยก็ได้นะฮะ ถ้าเรา combo skill กันดีๆนะ นี่คือความสุดยอดของ Seris นะฮะครับผมแล้วก็หมดแล้วกับ skill ทั้งหมดที่มีนะฮะค่อนข้างเก่งค่อนข้างดีเป็น supporter ที่ ผมว่าเป็น support ทางด้าน damage ซะมากกว่านะฮะเพราะว่า เธอมี delay การยิงที่ ค่อนข้างเร็วนะฮะ เร็วมากด้วย
Double kill.
เร็วจริงๆนะฮะ
Unstoppable.
และค่อนข้างวิ่งเร็วหรือเปล่าผมไม่มั่นใจรู้สึกว่าจะวิ่งเร็วขึ้นนะนิดหนึ่ง แล้วก็ heal ก็ heal ง่ายนะครับเพราะว่าล็อกเป้าไปเลย เป้าไม่จำเป็นต้องตรง แหมไม่จำเป็นต้องตรงนะครับ แค่ขอไม่ลูบอันนั้นก็ง่ายๆสบายๆเป็น supporter ที่ค่อนข้างน่ากลัวตัวหนึ่งนะครับแต่ จะหลบศัตรูยังไงให้หนีไปได้เพราะว่าพอหายตัวก็วิ่งเท่าเดิม นี่ พอหายตัวก็วิ่งเท่าเดิม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะครับผมนะครับขอบคุณจริงๆนะอย่าลืมกดติดตาม โอ๊ยอย่าลืมกดติดตามคลิปของผมนะครับ Yamatos Gamecaster แล้วนะครับผมแล้วก็ ฝาก ด้วยกันนะครับกับการกดไลค์นะกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นจิตใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับการกลับมาในครั้งนี้ผมจะทำให้อย่างเต็มที่นะครับ
Enemy rampage.
ก็จะเป็นหลังจากนี้ไปก็จะเริ่มเห็น Full HD นะครับหรือบางคลิปก็อาจจะเป็นแค่ HD เพราะบางเกมอาจจะอัดไม่ไหวเนาะขออภัยด้วยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ผมนะครับ Yamatos Gamecaster นะหรือว่าเรียกว่าต๊อดกันสั้นๆก็ได้นะครับผมขอลาทุกท่านไปเท่านี้นะครับและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ